เฒ่าๆมื้อนี้บ่มีแนวกินข่อยต้มไก่สู่เจ้ากินเด้อ
เออเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด
โอเค
ไปกลับมาให้มันได้กินได้เท้าต้มไก่นั่น
สำบายหายห่วง เดี๋ยวข่อยสิต้มไปทาดอกเท้าเจ้าไปหน้ากะมาได้กินพอดีล่ะไปไปไปเฝ้าไป เดี๋ยวกะมาได้กินพอดี ข่อยต้มน้ำไว้ก่อน
เดี๋ยวกลับไปหน้าข้าวกัน
มันสิจับได้บ่น้อจับไก่ยามกลางเว้นบัดนี้ อุ้ย เป็นตาแซ่บ ฮ้าย ผัวถือใจแน่นอนเลยมื้อนี้แซ่บ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ครับ ต้มไก่จังใดมาแซ่บคักแต่เฒ่ามื้อนี้ ต้มสุเทียอันบ่เคยแซ่บปานนี้จักเที่ยเฒ่า
มันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วล่ะเฒ่าข่อยเฮ็ดให้ ไก่บักโจ้นใหญ่ปานนี้เป็นหยังมันยังสิบ่แซ่บเนาะ
โอ้โอ้อยู่เดี๋ยวนี้ต้มไก่ตัวใดนั่นนี่
เอ้า กะไก่บักโจ้นใหญ่เจ้านั่นแหม บักหวายใหญ่นั่นแหม
โอ้เจ้าสิมาต้มจังใดก็ว่าจะเฮ็ดไก่ตีแหม
สร้างแหลมเนาะข่อยต้มแล้วแหม่ มันก็มีตั้งแต่ไก่โตน้อยๆ ข่อยก็เอาไก่ตัวนั้นแหล้วมาต้มแหมมันยังแซ่บเนาะ
โอ้ยข่อยว่าสิว่าจะเฮ็ดไก่ตีเพราะว่าพันธุ์มันหุ่นดีเด้อนี่
สร้างแล้วผมบ่จักเนาะ
โอ้ยมันเสียดายเสียเด้
โอ้ย สิไปเสียดายเฮ็ดหยังกว่า เขาให้เจ้ามาซื่อๆบ่แม่นบ่ไก่ตัวนั้น เจ้าว่าเจ้าบ่ได้ซื้อเดะล่ะเขาให้มาซื่อๆเจ้าสิไปเสียดายเฮ็ดหยัง
เอาให้มาซื้อๆจังได๋ ซื้อตั้งห้าพันพุ่นแหม่
ป๊าด แสดงว่าที่เว้ามาเจ้าตั๋วข่อยแม่นบ่
ไปซื้อตั้งห้าพันพุ่นจะเสียดายคือหยังนี่
ซื้อห้าพัน
เออ
เจ้าเงินมาแต่ไสมาซื้อห้าพัน
ก็เงินน้ำเจ้านั่นแหล้ว
โธ่